สถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชากำลังทวีความรุนแรงขึ้น หลังจากกัมพูชาประกาศเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการพื้นที่ชายแดนอย่างกระทันหัน ซึ่งสร้างความกังวลให้ฝ่ายความมั่นคงของไทยอย่างชัดเจน เพราะผู้บัญชาการคนใหม่ถูกมองว่ามีแนวทางปฏิบัติที่แข็งกร้าวกว่าเดิม และอาจนำไปสู่ความเคลื่อนไหวที่คาดเดาได้ยาก สิ่งแรกที่ไทยทำคือยกระดับการเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์อย่างเร่งด่วน ก่อนตัดสินใจส่งฝูงบิน F สิบหก และ Gripen ขึ้นบินตรวจการทันทีเพื่อประเมินความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ และยืนยันว่าไม่มีการละเมิดเขตแดน หรือการจัดก่อ กำลังที่ผิดปกติการบินลาดตระเวนของฝูงบินรบเหล่านี้ ไม่เพียงเป็นการป้องปรามแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเมื่อรายงานจากพื้นที่ระบุว่ากำลังทหารกัมพูชาบางส่วนมีการปรับแนวตั้งรับ และขยับกำลังเข้าใกล้แนวชายแดนบางจุดมากกว่าปกติทำให้ฝ่ายไทยต้องส่งหน่วยลาดตระเวนพิเศษและทหารราบเข้าไปเสริมความแน่นหนารวมถึงติดตั้งระบบตรวจจับเพิ่มเติมในพื้นที่สูงที่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้อย่างละเอียด ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยรายงานว่ามีการได้ยินเสียงการฝึกซ้อมที่ดังขึ้นและบ่อยขึ้นจากฝั่งกัมพูชา ซึ่งสร้างบรรยากาศความตึงเครียดในชุมชนอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยก็เร่งสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่ามีการติดตามสถานการณ์ทุกวินาทีเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน นอกจากนี้ไทยยังตั้งศูนย์ประสานงานร่วมชายแดนเพื่อเปิดช่องทางสื่อสารตรงกับกัมพูชาลดความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดหรือเหตุการณ์ลุกลามโดยไม่จำเป็น แต่ความคลุมเครือของคำสั่งจากผู้บัญชาการคนใหม่ของกัมพูชายังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยต้องคงกำลังทหารในระดับสูงต่อไปความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์เหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่ภูมิภาค ASEAN กำลังเผชิญแรงกดดันจากปัจจัยระหว่างประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงทำให้การสั่นไหวในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามีผลกระทบกว้างกว่าการเมืองท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางรายชี้ว่าการปรับทัพครั้งนี้ของกัมพูชาอาจเกี่ยวข้องกับความพยายามจัดสมดุลอำนาจภายในประเทศหรือเตรียมบทบาทใหม่ในภูมิภาคทำให้การเสริมกำลังบริเวณชายแดนถูกใช้เป็นเครื่องมือกดดันเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าการเตรียมพร้อมเพื่อปะทะจริงอย่างไรก็ตามไทยไม่ประมาทและยังคงประสานงานทุกฝ่ายเพื่อหลัก มีเกลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นแบบฉับพลันกองทัพอากาศไทยยังคงใช้ F สิบหก และ Gripen สลับบินเพื่อตรวจจับทุกการขยับของกองกำลังคู่ขัดแย้ง พร้อมทั้งรักษาระบบเฝ้าระวังทางอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการทูตของไทยก็เดินหน้าเต็มที่ผ่านช่องทางการหารือทั้งระดับรัฐมนตรีและทหารเพื่อขอข้อมูลที่ชัดเจนจากรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับกรอบอำนาจและนโยบายของผู้บัญชาการคนใหม่ความพยายามนี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่อาจกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่ายซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของความร่วมมือในภูมิภาคสถานก หารัฐที่ยังคงอ่อนไหวเช่นนี้ทำให้ทั่วทั้งภูมิภาคหันมาจับตาเพราะหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นในพื้นที่ไทยกัมพูชาก็อาจสร้างแรงกระเพื่อมต่อเสถียรภาพของ ASEAN ทั้งหมดและส่งผลให้ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาคหยุดชะงักไทยจึงเดินหน้าอย่างรอบคอบทั้งด้านการทหารและการทูตเพื่อรักษาเสถียรภาพโดยรวมและลดความเสี่ยงจากการเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็นในช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนหลายด้านพร้อมกัน